โมทีช่องที่จะพาคุณไปพบก,กับโลกของยานยนต์และเครื่องจักรกลรุ่นใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์แม้แต่เครื่องจาักรการเกษตรที่ทันสมัยที่สุดหากคุณชื่นชอบการอัปเดตข่าวสารและการดูวิด ใหม่ในโทนสีแดงเงาแบบเดี่ยบกลมกอกถึงพลังและความแข็งแกร่งตัวเครื่องถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่ฉบเฉีียวแต่ก็ยังคงความหรเป็นสำหรับงานกัน กลางคืนหรือพื้นที่ที่มีแสงน้อยรวมไปถึงกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ช่วยถอยที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ใช้งานขณะที่ระบบเบรกและระบบควบคุมพวงม,มาลัยก็ถูกพัฒนาใหม่เพื่อรองรับงานหนักและการเคลื่อนที่ในสภาพพื้นที่ค,ครุขัดในด้านเทโคโนโลยีอัจฉริยะที่ a m b s 2.0 2.0 2 6มมาพร้อมกับระบบ Smart Harvesting ท,ที่สามารถปรับตั้งค่าอัตโนมัติ ผู้ที่มองหาเพื่อนใจที่สามารถลงทุได้เรัยงเดียวและต้นทุนในระยะยาวและใช้งานได้คมค่ารุ่นนี้ถือเป็นคำตอบที่ไม่ควรบอกคา้าด้วยการลงทุนครั้งเดียวแต่ได้ทั้งมูลภาพ